สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะพี่น้อง เราก็มาอัปเดตอากาศรวมถึงเส้นทางฝนกันเช่นเคยนะครับพี่น้องวันทำงานวันแรกของวันของสัปดาห์นะวันจันทร์เราก็ไปดูกันไวๆเลยนะฮะ โดยพี่น้องมองภาพทางด้านซ้ายมือนั้นก็คือทรงการพัดของลมมรสุมหรือลมระดับล่างประจำฤดูในวันนี้ ที่เห็นแล้วยังคงทำหน้าที่ขยันขันแข็งมากเลยนะครับวันนี้นี่พัดแรงกว่าเมื่อวานอีกนะครับ เป็นสีแดงปูนกินหมากเลยราวๆ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเป็นอย่างต่ำนะฮะ เขาก็พัดผ่านในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ตอนบนนะฮะแต่ทิศทางก็ยังเป็นตรงๆเป็นยังคงเป็นทิศตะวันตกนะฮะแต่วันนี้มีพัดยกขึ้นเล็กน้อยนะฮะพัดยกขึ้นเล็กน้อย และก็เขาก็พัดยกเข้าหาร่องมรสุมนะฮะโดยปกคลุมพื้นที่ภาคอีสานและภาคเหนือด้วยกำลังปานกลางนะฮะทิศทางลมระดับล่างพี่น้องก็มองตามลูกศรสีแดงเลยครับ สำหรับภาพทางด้านขวามือนั้นก็คือการเคลื่อนไหวของลมของกระแสลมระดับบนนะฮะซึ่งด้านบนของประเทศไทยเรานั้นวันนี้ยังคงมีร่องมรสุมพาดผ่านนะฮะ ภาคเหนือตอนบนก็เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและก็อ่าวตังเกีย โดยทั้งนี้พี่น้องจะเห็นกระแสลมระดับบนทางด้านซ้ายมือหรือในอ่าวมัตตบันประเทศเมียนมานะฮะมีแนวการพัดหมุนซ้ายทวนเข็มนาฬิกายกตัวเข้าสู่ศูนย์กลางนะฮะ เป็นลมที่เขาเรียกว่าทรงไซโคลนิกนะฮะไซโคลนิกเห็นไหมครับลักษณะอย่างนี้นะฮะก็เหมือนอะไรครับการเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำเล็กๆขึ้นมาดีๆนั่นเองนะฮะทั้งนี้จะส่งผลให้บริเวณดังกล่าวในวงกลมสีขาวเนี่ยฮะ เกิดการยกตัวของกระแสอากาศฮะดันไอน้ำความชื้นขึ้นไปทะลุชั้น ห้าพัน เมตรนะฮะพี่น้อง มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะฮะได้ในบริเวณนี้ซึ่งก็จะส่งผลกระทบกับพื้นที่ทางด้านแนวด้านตะวันตกของประเทศไทยเราได้ครับ โดยแนวการพัดของกระแสลมบนที่ปกคลุมในประเทศไทยของเรานั้นฮะทุกท่านจะเห็นว่าทางตอนบนของไทยนะก็เป็นลมระดับบนที่มาจากตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็เป็นลมใต้นะพัดเสยขึ้นไปในขณะที่ภาคใต้ตอนบนนั้นมีกระแสลมบนที่พัดมาจากทาง ด้านทิศตะวันตกเห็นไหมครับพี่น้องมีตะวันตกอีกหนึ่งสายด้วยนะครับ พี่น้องก็มองทิศทางลมฮะลมบนง่ายๆก็ตามลูกศรสีเหลืองนะฮะซึ่งวันนี้หากเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นนะฮะทางตอนบนกลุ่มฝนเขาก็จะเคลื่อนจากด้านล่างนะฮะทางข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะฮะ เห็นทางลมระดับบนคร่าวๆแล้ววันนี้โหมองแล้วค่อนข้างแปลกตาไปเลยทีเดียวนะครับพี่น้องไม่เหมือนวันอื่นๆเลย มองแล้วเนี่ยครับโดยเฉพาะทางพื้นที่อ่าวไทยพื้นที่อ่าวไทยตอนบนนะบริเวณภาคตะวันออกมีพื้น เป็นพื้นที่ที่มีกระแสลมระดับบนเข้าไปพัดบรรจบหรือ convergence กันเต็มๆในบริเวณนั้นเลยนะฮะ ดังนั้นนะฮะเมื่อทิศทางของลมทั้งสองระดับซึ่งขับเคลื่อนสภาวะอากาศของประเทศไทยเป็นลักษณะเช่นนี้ พื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะฮะก็จะยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะฮะ จากอิทธิพลของร่องมรสุมนะฮะโดยลมมรสุมนั้นพัดยกเข้าปกคลุมนั่นเอง ซึ่งในวันนี้นะฮะ พื้นที่ทางพื้นที่ภาคกลางตอนบนรวมถึงด้านตะวันตกของภาคกลางนะฮะและก็ภาคใต้ตอนบนและฝั่งตะวันตกนะฮะวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองได้โดยการเหวี่ยงความชื้นเสริมเข้ามาในพื้นที่ของลมระดับบนที่พัดทวนเข็มนาฬิกาเป็นไซโคลนิกนะครับ ในขณะที่พื้นที่ภาคตะวันออกนะฮะชายฝั่งตรงอ่าวไทยตอนบนอย่างจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดวันนี้ อาจจะมีฝนปานกลางขึ้นไปถึงหนักนะฮะถึงหนักได้จากการเติมเพิ่มเข้ามาของแนวลมพัดบรรจบหรือ convergence ด้วยลมระดับบนครับ สำหรับพื้นที่ภาคใต้นะฮะตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปก็ยังคงรักษาฟอร์มเดิมนะครับพี่น้องริมความกดอากาศสูงปกคลุมฝนก็ยังยกตัวได้น้อยอยู่ โดยการคาดหมายปริมาณฝนตกสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฮะในช่วง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้ฮะวันที่ สิบ มิถุนายนไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พื้นที่ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตกได้บางแห่งในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปาง เชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ตกได้บางแห่งในบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์ชัยภูมิขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมาและก็จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พื้นที่ภาคกลางฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ตกได้บางแห่งนะบริเวณจังหวัด นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครและสมุทรปราการนะฮะ สำหรับภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทรานะฮะ แล้วก็ชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนี่น่าฝนน่าจะตกส่วนใหญ่นะฮะบริเวณพื้นที่ส่วนใหญ่ได้นะครับก็ต้องดูว่าฝนจะหนักไหม ก็ลองลุ้นเอาครับพี่น้องโดยในพื้นที่ภาคใต้ฮะก็จะมีฝนร้อยละสามสิบของพื้นที่ตกได้บางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ต ในขณะที่พื้นที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณแขวงบ่อแก้วหลวงน้ำทาพงสาลี อุดมไซไซยบุรีเวียงจันทร์หัวพันเชียงขวางหลวงพระบางไซสมบูรณ์บริคำไซคำม่วนสวรรณเขตสารวันเซกองจำปาสักและอัตตปือนะฮะ คลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องฝั่งอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะฮะตอนล่างคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรโดยที่ฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูงสามเมตร และฝั่งอันดามันตอนล่างคลื่นสูงหนึ่งเมตรสวัสดีครับ